รางวัลไม่ทราบว่าถึงไหนแล้วครับโอ้
มาแล้วอ่ะเดี๋ยว ไปต่อไป เมื่อกี้1152ใช่ไหมไม่มีคนมา
ครับ
1125มีไหมครับ1125มีไหมครับ1125นับ1 1125นับ
ปรบมือหน่อยครับปรบมือหน่อยครับ
2อ่ะตบมือให้หน่อยครับตบมือให้ผู้โชคดีหน่อยนะครับ
ครับ
115 1125นับ3
ก็ถือว่า
ท่านสจจับอีกสัก2รางวัลครับ
2 รางวัลเนาะ
2 รางวัลเลยครับ
สุดยอดเลยนะครับไม่มีใครอยากได้ผ้านวม นะฮะ
อ่ะพี่ไม้คนละใบ เอาใบแรกนะครับ2ใบนี้ถ้าไม่มีก็จะขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ไม่เอาของขวัญนะครับ
ครับผม
หมายแรกแรกครับ1072ครับ
1072
มีไหมครับ1072
1072ครั้งที่
1
1072ครั้งที่
2
1072ครั้งที่
3
มาฟังของผมบ้าง2171 2171
2171ครั้งที่
1